น่นเยิ้วเยอะเลยของชื่ออะไรอ่ะเหมือนใครนะเหมือนอะไรอ่ะโอลีนโอลัง,ลงลน All lean, ่ะเหมือนออลีนใช่ไหมใส่ยาคุณเล่กชอบอันไหนน้าใช่ไหมได้ได้เห็นนี่ไหมว้าวมนานจะได้แบบนี้ใช่ไหมไม่ช่บอันนี้ออลีนเหมือนเลยเหมือนเลยใช่ไหม 不 <laughs> 是